เอาละครับสำหรับข้อนี้ยังเป็นข้อที่ ใช้สมการกฎอัตราในการคำนวณนะครับ คราวนี้โจทย์ก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดมาจากปฏิกิริยาระหว่าง A กับ B ได้เป็น C นะครับโจทย์ง่ายๆ A บวก 2B ได้เป็น C โดยข้อมูลให้มาเป็นตารางว่าถ้าเริ่มจาก A และ B ที่ความเข้มข้นต่างๆณเวลา 0 ชั่วโมงนะครับเวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับเราจะได้ความเข้มข้นของ C ที่ 1 ชั่วโมงออกมาตามตารางนี้นะครับก็คือเริ่มต้นจาก A และ B อย่างละ 1 โมลาร์จะได้ C ออกมา 0.02 โมลาร์นะครับที่ 1 ชั่วโมง เริ่มต้นจาก A 2 โมลาร์ B 1 โมลาร์นะครับ1ชั่วโมงผ่านไปจะได้ C 0.08 โมลาร์และถ้าเริ่มจาก A 1 โมลาร์แต่ B 2 โมลาร์ที่ 1 ชั่วโมงจะได้ C 0.04 โมลาร์ คำถามน่ารักเชียวผมชอบมาก ถามว่าถ้าต้องการกำจัด B นะครับที่เข้มข้น 2.5 โมลาร์ให้หมดภายใน 1 ชั่วโมง จะต้องใช้ A มากกว่าหรือเท่ากับ กี่โมลาร์คือใช้ A อย่างน้อยกี่โมลาร์นะครับมันถึงจะหมด นะครับ คราวนี้ นะครับ ก็อยากให้เด็กๆลองทำดูก่อนถ้าเด็กๆทำถูกข้อนี้ควรจะตอบว่า 5 โมลาร์เอาละครับ ถ้าลองมาดูข้อนี้นะครับข้อนี้ สมการกฎอัตรานะครับจะเป็นตัวช่วยในการคำนวณข้อนี้ จริงๆเนี่ยเด็กๆพอจะตัด choice ได้นะครับแต่ผมไม่อยากแสดง choice ในนี้ คือเขาต้องการกำจัด B 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าดูตามอัตราการเกิดดูตามอัตราส่วนโดยโมลเมื่อทำปฏิกิริยาจะเห็นได้ว่า อย่างน้อยเนี่ยต้องมี A 1.25 คือ A ต้องใช้ครึ่งหนึ่งถูกไหมเพราะอัตราส่วนเป็น1 ต่อ 2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการกำจัด B 2.5 โมลาร์เนี่ย A ต้องใช้อย่างน้อย 1.25 โมลาร์ B ถึงจะหมดไปได้ แต่ปัญหาของเราก็คือถ้า A 1.25 โมลาร์แล้วเนี่ยอัตราเร็วมันอาจจะเร็วไม่พอที่จะกำจัด B ให้หมดใน 1 ชั่วโมงก็ได้มันอาจต้องใช้เวลามากเกินไปแต่โจทย์กำหนดว่าเราต้องกำจัดให้หมดภายใน 1 ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้น A อาจจะต้องใช้มากกว่า 1.25 โมลาร์ก็ได้ข้อนี้ก็เลยต้องคำนวณแน่นอนว่าเขามีตัวเลือก 1.25 โมลาร์มาให้เรา นะครับเพราะฉะนั้นเราพลาดได้ง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวนี้ตัวเลือกใจร้ายเล็กน้อยเพราะว่าไม่มี choice ไหนต่ำกว่า 1.25 โมลาร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัด choice ไม่ได้นะครับ ตัวเลือกในข้อนี้ตัวเลือกที่ 1 คือ 1.25 นะครับตัวเลือกที่ 2 คือ 2.5 ตัวเลือกที่ 3 คือ 5 โมลาร์และตัวเลือกที่ 4 คือข้อมูลไม่พอ แต่ข้อนี้ข้อมูลเหลือเฟือเลยล่ะ เอาล่ะเรามาดูกันว่าทำไงนะครับ เริ่มต้นมาจากการที่เราทราบว่า rate of reaction เราสามารถวัดจากการเปลี่ยนแปลงของอะไรก็ได้แต่ตอนนี้เราไม่ทราบการเปลี่ยนแปลงของ A และ B จริงๆถ้าจะหาก็ได้ นะครับเราจะหา delta A delta B ก็ได้เพราะเรารู้ว่า C เกิดเท่าไหร่ นะฮะถ้า convert กลับมาตรงนี้เราจะรู้เลยว่า A หายไปเท่าไหร่และ B หายไปเท่าไหร่ถูกไหมเพราะถ้า C เกิด 0.02 แปลว่า A ต้องหายไป 0.02 และ B หายไป 0.04 ด้วย นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตาม rate เนี่ยเราสามารถคำนวณจากการเปลี่ยนแปลงของสารไหนก็ได้นะครับ เพราะตามจำนวนโมลแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า rate เท่ากับลบ delta A by delta T เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราวัด rate จากตัวที่สัมประสิทธิ์เป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราวัด rate จากตัวที่สัมประสิทธิ์เป็น 1 ก็หมายความว่า กรณีของ A เนี่ยมันจะลดลงไปเท่ากับ rate ของ reaction rate ของ reaction เราวัดจากการลดลงไปของ A ก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้ค่าบวกนะครับ การลดลงของ A เนี่ย delta A ก็เลยเป็นค่าลบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคูณลบเข้าไปเพื่อให้กลับมาเป็นค่าบวก และเท่ากับลบ1ส่วน2 delta B by delta T เพราะ B เนี่ยมันจะลดเร็วกว่าเพื่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะ normalize ให้มันเป็นเลขเดียวกันนะครับ มันก็เลยหาร 2 ที่ B เพราะ B ลดเร็วกว่าชาวบ้านเขาถูกไหมครับ เอาล่ะ ในขณะที่ถ้าวัดจาก C เราวัดได้โดยตรงเลย นะครับ เพราะว่า C เกิดขึ้น ด้วยจำนวนโมลเป็น 1 อยู่แล้วนะครับ งั้นจากตรงนี้ rate เท่ากับอันนี้แล้ว เรายังมีอีกสมการหนึ่งก็คือว่า rate จะเร็วจะช้าขึ้นกับทฤษฎีการชนก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนโมลของ A และ B ที่มันชนกัน แต่ว่ามันไม่แน่ครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าในขั้นกำหนดปฏิกิริยาเนี่ยขั้นที่ช้าที่สุดมันอะไรชนกันกันแน่ ถ้ามันมีแต่ A ชนกันอัตราเร็วจะขึ้นอยู่กับ A อย่างเดียว ถ้ามีแต่ B ชนกันอัตราเร็วก็ขึ้นอยู่กับ B อย่างเดียว เพราะนั้นมันวุ่นวายนะครับ ดังนั้นเราก็เลยรู้แค่ว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับ A และ B มากน้อยไม่เท่ากันก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะติดเลขชี้กำลัง ถ้าเลขชี้กำลังเป็น 1 ก็หมายความว่า A เพิ่มขึ้น1เท่า rate ก็เร็วขึ้นเท่าตัว A เพิ่ม 3 เท่า rate ก็เร็วขึ้น 3 เท่าเป็นต้น แต่ถ้าเป็นกำลัง 2 ก็หมายความว่าเพิ่ม A แค่เท่าตัว 2 เท่าเนี่ย rate จะกลายเป็นกำลัง rate จะกลายเป็น 4 เท่า นะครับ ก็คือ rate ของปฏิกิริยาจะเร็วขึ้นมากเมื่อเพิ่ม A แค่นิดเดียว ถ้าเลขชี้กำลังมันมากกว่า 1 เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น rate ก็เลยเท่ากับค่า k คูณ a กำลัง x และ b กำลัง y นะครับมันก่อนอื่นเลยจากตารางนี้นะครับเราต้องมี rate ก่อน เพราะเราต้องการ หาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนาะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ ถ้าจะทำเต็มรูปแบบก็คือเราต้อง สร้าง สดมใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือเราต้องสร้างตารางฝั่งนี้ นะครับ rate เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้บังเอิญ rate ของเราเนี่ยเท่ากับ delta C by delta T delta C ก็คือเอา C ที่ 1 ชั่วโมงลบ C ที่ 0 ชั่วโมง ซึ่ง 0 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์ ตอนเริ่มต้นไม่มี C อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น delta C มันจะเท่ากับ C ที่ 1 นาทีพอดีไอ้1ชั่วโมงพอดี แล้วหาร delta T เพราะฉะนั้น delta T ก็เป็น 1 ชั่วโมงเหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น rate ก็เลยเท่ากับเท่านี้แหละ delta T เป็น 1 นะครับ นี่คืออัตราการเกิดปฏิกิริยา นะครับเป็นเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเลยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะสามารถสร้าง rate law equation ออกมาได้3สมการ นะครับสมการที่1ก็คือ 0.02 เท่ากับค่า k คูณด้วยความเข้มข้นของ a กำลัง x คูณด้วยความเข้มข้นของ b กำลัง x กำลัง y ซึ่งความเข้มข้นของ a และ b ในการทดลองที่1เป็น 1 ทั้งคู่ แต่การทดลองที่2เราเพิ่ม a เป็น2เท่านะครับเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของ a จะกลายเป็น2แล้วนะครับปรากฏว่าถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของ a เป็น2เท่าอัตราเร็วเพิ่มขึ้น4เท่าเนี่ย อัตราเร็วกลายเป็น 0.08 ในขณะที่ถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของ b เป็น2เท่าอัตราเร็ว เพิ่มขึ้นเท่าตัวแค่นั้นนะครับจาก 0.02 กลายเป็น 0.04 นั้นแทนค่าไปนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้จะเห็นได้ว่านะครับ เอาสมการที่2ตั้ง แล้วก็ไป หารด้วยสมการที่1นะครับ 0.08 หาร 0.02 ได้ 4 k ตัดกันไป 1 กำลัง y ตัดกันไป ก็เหลือ 2 กำลัง x หาร 1 กำลัง x เพราะนั้นจะเท่ากับ 2 กำลัง x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ2นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็คือข้อมูลนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเรา จากการทดลองที่ 1 เปลี่ยนเป็นการทดลองที่ 3 a คงที่แต่เพิ่ม b เป็นเท่าตัวเพราะฉะนั้นเอา สมการที่ 1 กับสมการที่ 3 มาหารกัน เราจะพบว่า2นะครับ 0.04 หาร 0.02 เรทเพิ่มขึ้น 2 เท่า เมื่อ k ตัดกันไป 1 กำลัง x ตัดกันไปนะครับ เมื่อ y เพิ่มเมื่อ b เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ 2 กำลัง y เพราะฉะนั้น 2 กำลังอะไรได้ 2 ก็ 2 ก็กำลัง 0 นะสิ ดังนั้น y เท่ากับ 0 เอ๊ะ no y เท่ากับ1นะครับ2กำลังอะไรได้ 2 2กำลัง 1 ได้ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ order of reaction แล้ว หลังจากได้ order of reaction นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเอามันไปแทนค่า ในสมการใดสมการหนึ่ง สมมุติผมเอาไปแทนค่าในสมการแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 0.02 มีค่าเท่ากับค่า k คูณด้วย 1 กำลัง x ซึ่ง x เป็น 2 คูณด้วย 1 กำลัง y ซึ่ง y เป็น 1 นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า k มีค่าเท่ากับ 0.02 พอ k ได้เท่ากับ 0.02 ปุ๊บ เราจะได้สมการกฎอัตราออกมาแล้ว ว่าอัตราเร็วของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่ากับ 0.02 คูณด้วย a กำลัง2และ b กำลัง1นะครับ แบบนี้ พอเราหา rate law equation ได้เราถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ นี่ผ่านไปครึ่งข้อเองนะครับ คราวนี้โจทย์ไม่ได้ถาม rate law equation โจทย์ถามว่า ถ้าต้องการกำจัด B 2.5 โมลาร์ให้หมดใน 1 ชั่วโมง ความเข้มข้น A ต้องใช้เท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าเราต้องการให้ rate เป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วความเข้มข้นของ A มันจะมีผลกับ rate ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องหาก่อนว่า rate เท่าไหร่ จากตรงนี้ต้องการกำจัด B 2 โมลาร์แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการว่า delta B rate นะครับ rate เท่ากับ1ส่วน2ลบ1ส่วน2 delta B by delta T เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าเดลต้าก็คือหลังลบหน้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับลบ1ส่วน2คูณด้วย b ที่ 1 ชั่วโมง ลบ b ที่ 0 ชั่วโมง หารเดลต้า t นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ เขาต้องการให้ b ที่ 1 ชั่วโมงเป็น 0 โดยที่ b ตั้งต้นเป็น 2.5 เราก็เลยแทนค่าลงไปฮะเป็นลบ1ส่วน2 0 ลบ 2.5 หารเดลต้า t คือให้หมดภายใน 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเดลต้า t ก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า rate of reaction ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ0ลบ 2.5 ก็ได้ติดลบ 2.5 ลบเจอลบเป็นบวกถูกไหมครับ และหาร 2 ได้เป็น 1.25 เพราะฉะนั้นหมายความว่า rate เท่ากับ 1.25 ละ ซึ่งไอ้ 1.25 ของเราเนี่ยมันจะต้องเท่ากับสมการกฎอัตรา เพราะ 1.25 จะมีค่าเท่ากับ 0.02 คูณด้วย a กำลัง 2 b และความเข้มข้น b ตอนเริ่มต้นเท่ากับ 2.5 โมลาร์ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่า เมื่อเราใช้ b เริ่มต้น 2.5 โมลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเอา 2.5 แทนที่ b ตั้งต้นตรงนี้ นะครับ rate ที่เราต้องการก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ rate การลดลงของ b เพราะฉะนั้น rate ที่เราต้องการคือ 1.25 นะครับ ถามว่าต้องใช้ a เท่าไหร่ก็เอาสมการกฎอัตราเมื่อกี้นี้มาแทนในนี้ เพราะเราจะสามารถแก้สมการหา a ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น a เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราจะได้เป็น a กำลังสองก่อนเนาะ ดังนั้น a กำลังสองเท่ากับยกอันนี้ลงไปนะครับ 1.25 หาร 0.02 หาร 2.5 นะครับ เพราะฉะนั้น 1.25 กับ 2.5 ได้เป็น1ส่วน2ถูกไหม1ส่วน2ก็คือ 0.5 0.5 หาร 0.02 นั่นเอง 0.05 หาร 0.2 ไอ้โทษ 0.5 หาร 0.2 เท่ากับ50ส่วน2เพราะฉะนั้น50ส่วน2ก็เท่ากับ50ส่วน2เท่ากับ25นะครับเพราะฉะนั้น a กำลัง2เท่ากับ25เพราะ a กำลัง2เท่ากับ25เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบของเราแล้วเนาะ ดังนั้น a เดียวก็เลยเท่ากับ5 5.0 โมลาร์และนี่คือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากสมการนะครับ เราจะใช้ B ตั้งต้น 2.5 โมลาร์จริงๆใช้ A แค่ 1.25 โมลาร์ B ก็หมดได้แต่เวลามันจะยาวนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ A เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นจากปฏิกิริยานี้ถ้าเราอัด A ไป 5 โมลาร์ B หมดแน่ๆใน 1 ชั่วโมงแต่มันจะมี A เหลืออยู่เพียบเต็มไปหมด นะครับเหลืออยู่เพียบเต็มไปหมดก็ช่างมันเพราะเป้าหมายของเราคือกำจัด B ให้หมดเพราะฉะนั้น A ต้องใช้อย่างน้อย 5 โมลาร์ เรามาดูนิดนึงว่าเอ๊ะ ถ้าสมมุติว่า เราใช้ A แค่ 1.25 โมลาร์ใน 1 ชั่วโมงมันจะหมดไหมคำตอบก็คือไม่หมดลองแทนค่าดูก็ได้ครับเราจะได้ว่า rate นะครับจะเท่ากับ 0.02 คูณด้วยถ้าต้องการจะให้ A กับ B หมดพอดีกันนะครับไม่มีตัวไหนเหลือเลยเนี่ย ก็คือ A จะเป็น 1.25 แล้วไปกำลัง 2 และ B เป็น 2.5 นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ เราจะได้ว่า 1.25 กำลัง 2 นะครับ ได้ 1.5625 คูณด้วย 2.5 แล้วก็ไปคูณด้วย 0.02 เรทมันจะน้อยมากเลยมันจะได้เท่ากับ 0.078125 เอง ประมาณ 0.08 นะ 0.078 อ่ะ เพราะฉะนั้นพอเรทเป็น 0.078 ก็หมายความว่า ไอ้เจ้า B เนี่ยมันจะลดลงเป็น 2 เท่าของเรท เพราะฉะนั้น B มันจะลดลงแค่ 0.0 โดยประมาณก็คือ 0.015 something นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันลดไปน้อยมากเลยนะ 0.015 ต่อชั่วโมงเอง มันเริ่มต้นมา 2.5 มันลดไป 0.015 แปลว่าเหลือ B อีกบานทะโล 2 โมลาร์กว่านะครับ ลดไปน้อยมาก เพราะฉะนั้นการใช้ A แค่ 1.25 ก็เลยไม่พอที่จะทำให้ B หมดไป 1 ชั่วโมง สุดท้าย B หมดแน่ๆ แต่เวลามันจะเกินนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องค่อยๆทำนะฮะสนุกสนานมาก ยาวเฟื้อย สุดท้ายต้องใช้ A 5 โมลาร์แล้วจะมี A เหลือเมื่อเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง แต่ B หมดแน่ๆ เอาล่ะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ 5 โมลาร์ สำหรับข้อนี้ไม่ต้องคำนวณแล้วนะครับ แล้วเป็นข้อต่อเนื่อง 2 ข้อด้วยกัน เขาให้ปฏิกิริยามาเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างผงสังกะสีนะครับ เป็น zinc Zn นะครับ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นสารละลายซิงค์คลอไรด์นะครับ กับไอตัวไฮโดรเจนแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊ส คราวนี้โจทย์ถาม ว่านะฮะข้อแรกของชุดนะสองข้อนะฮะนี่คือข้อแรก ถามว่าข้อใดที่ทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุด เขาบอกว่าเปลี่ยนไปมากสุด เขาไม่ได้บอกว่าจะเพิ่มหรือจะลดนะครับ เขาบอกแค่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นการกระทำในที่นี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นก็ได้ หรือเกิดช้าลงก็ได้นะครับ ข้อนี้ต้องคิดดีๆนิดหนึ่ง tricky พอสมควร ข้อหนึ่งบอกว่าเพิ่มผงสังกะสี การเพิ่มผงสังกะสีเนี่ยนะครับ สังกะสีเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นโอกาสในการทำปฏิกิริยาของมันเนี่ยเราต้องมาจินตนาการเล็กน้อยเนาะ คือเรามีกองสังกะสีอยู่เป็นเม็ดๆเป็นผง แล้วเราก็ใส่สารละลาย HCl ลงไป เพราะฉะนั้น HCl ที่อยู่ในสารละลายเนี่ยมันจะแพร่ เข้ามาชน กับผงสังกะสีที่นอนก้นอยู่ด้านล่าง นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราเพิ่มผงสังกะสีเนี่ย แน่นอนว่า surface area มันน่าจะเพิ่มขึ้น คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสังกะสีเลยนะครับ เพราะว่าสังกะสีมันไม่ได้กระจายตัวเข้าไปในสารละลาย มันนอนก้นอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นการที่สังกะสีมันนอนก้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็เลยมันเป็นของแข็งแหละ อัตราการเกิดปฏิกิริยาของของแข็งมันขึ้นอยู่กับว่ามันถูกชนได้ง่ายได้ยากแค่ไหน มันคล้ายๆกับการเกิดสนิม ลองดูรูปง่ายๆเนี้ยละกัน สมมติอันนี้เป็นผงสังกะสีอยู่ นะครับ เป็นก้อนสังกะสีก้อนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเวลามันทำปฏิกิริยา มันจะทำปฏิกิริยาที่ผิว นะครับ ที่ผิว แต่ถ้าเราผ่าครึ่ง แปลว่ามันมีพื้นที่ด้านในที่เปิดออกและถูกชนได้มากขึ้นด้วย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่โลหะเรามีพื้นที่ผิวมากขึ้น ปฏิกิริยามันจะเกิดไวขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นการอัดผงสังกะสีเพิ่มเข้าไป แน่นอนว่าพื้นที่ผิวของสังกะสีเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วเพิ่มขึ้น จากนั้นเพิ่ม volume ของไฮโดรคลอริก acid จะเห็นว่าการเพิ่ม volume ของไฮโดรคลอริก acid จากตรงนี้เราเพิ่มให้มันสูงขึ้น นะครับ เพิ่มให้มันสูงขึ้น จะเห็นได้ว่าความข้นมันเท่าเดิม ดังนั้นโอกาสการชนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ probability เนาะ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เลยขึ้นอยู่ความเข้มข้นของ HCl ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนโมลของ HCl นะครับ มันเป็น collision theory ครับ มันคือทฤษฎีการชน มันโอกาสการชนขึ้นอยู่กับ population ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นประชากรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความเข้มข้นของ HCl มีมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นการเพิ่มปริมาณเนี่ย เพิ่มให้มันสูงขึ้น แต่ว่าที่มันสูงขึ้นก็ ถ้าความเข้มข้นเท่าเดิมนะความหนาแน่นเท่าเดิมโอกาสในการชนมันก็ยังเท่าเดิมอยู่เพราะฉะนั้นการเพิ่มปริมาณของ HCl ไม่มีผลเลยนะครับ ไม่มีผลเลยกากบาททิ้งแล้วกัน 3. การเพิ่ม volume ของ solvent เพิ่มปริมาณ solvent การเพิ่มปริมาณ solvent จะทำให้เกิดการเจือจางลงของ HCl เพราะฉะนั้น population ของ HCl ลดลงความเข้มข้นของ HCl ลดลงดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาลดลงแน่ๆ ลดลงแน่ๆนะครับแปลว่าเดี๋ยวเราต้องมานั่งแข่งกันระหว่าง1กับ3ละนะครับลองมาดูข้อ4ข้อ4บอกไล่ไฮโดรเจนแก๊สออก ไม่มีผลนะ ไฮโดรเจนแก๊สเป็น product นะครับเกิดขึ้นมามันก็จริงๆมันหายไปอยู่แล้วแหละ นะไฮโดรเจนแก๊สละลายน้ำได้ไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเกิดมามันก็จะเป็นฟองฟุบหายไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไล่ไฮโดรเจนแก๊สออกจากภาชนะโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่งเนี่ย นะครับ มันก็ไม่น่าจะมีผลกับอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับดังนั้นข้อ4ไม่น่าเกี่ยว นะครับก็เหลือข้อ1กับข้อ3เนี่ยปัญหา นะครับ คราวนี้ก็เลยต้องมาดูว่า มันน่าจะ ตอบอะไรนะครับข้อนี้ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันตอบได้ทั้ง2ข้อ ต้องมาดูลักษณะการเพิ่มของผงสังกะสีว่าพื้นที่ผิวมันเพิ่มมากน้อยแค่ไหนแล้ว เพิ่ม volume ของ solvent ความเข้มข้นมันเพิ่มมากน้อยแค่ไหน คือความเข้มข้นของสารเนี่ยนะครับความเข้มข้นเป็นโมลาร์เนี่ยนะครับ มันก็คือโมล ต่อลิตร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันแปรผันผกผันโดยตรงกัน นะครับ จาก1ลิตรถ้าเราเพิ่มเป็น2ลิตรปุ๊บความเข้มข้นลดลงครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น population ของ HCl ลดลงครึ่งหนึ่งโอกาสในการชนก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร็วลดลงแน่นอนชัดเจนแล้วก็น่าจะแปรผันตรงกันพอสมควร ในขณะที่ผงสังกะสีเวลาเราเททับลงไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราเทยังไงอ่ะคิดง่ายๆอย่างนี้ สมมุติตอนแรกเรามีผงสังกะสีอยู่ตรงนี้ตูม แล้วเทเพิ่ม ตูม นี่คือส่วนที่เทเพิ่มเข้าไป เห็นได้ว่าการเทเพิ่มเข้าไปเท่าตัวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้พื้นที่ผิวเพิ่มขึ้นเท่าตัว นะครับหรือคิดอย่างนี้ก็ได้ว่า สังกะสีหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เททับลงไปตุ้มอีกเท่าตัว มันก็ลงไปทับซ้อนกันนะครับ ถูกไหมมันลงไปทับซ้อนกันอย่างนี้คือจินตนาการว่าผงสังกะสีกองของผงสังกะสีเป็นกองสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้แล้วกันมันเทไปอีกเท่าตัวตึ้งมันทับลงไปแบบนี้ มันตอนที่มันทับกันเนี่ย ก็เท่ากับว่าพื้นที่ผิวใหม่ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มากกว่าเดิมเท่าไหร่เลย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าโอกาสในการที่สังกะสีจะถูกชนด้วย HCl มันก็เลยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะมันเพิ่มขึ้นนะแต่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก มันจะเพิ่มขึ้นมากเมื่อเวลาเราเทผงไปแล้วเนี่ย มันไปกองกันแนวขวาง คือเทไปแล้วมันเป็นหย่อมอยู่ตรงนี้หย่อมอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ได้บอกอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเทเยอะไปมันถ้าเททับลงไปข้างบนเฉยๆเนี่ยมันจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นักแต่ถ้าเทให้มันกระจายอัตราก็จะเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นถ้าปฏิกิริยานี้มันเกิดจากการที่ระหว่างทำปฏิกิริยาเราคนไปเรื่อยๆผงสังกะสีมันจะฟุ้งไปทั่วภาชนะเพราะฉะนั้นถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ยการเพิ่มปริมาณไปเท่าตัวของสังกะสี มันมีผลกับอัตราแน่ๆเพราะถ้าเราคนตลอดเวลาแปลว่ามันก็โฟลว์มันก็ผิวพื้นที่ผิวมันจะเยอะขึ้นแน่ๆนะฮะโดยตรงแน่ๆนะครับแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้บอกอะไรเพราะฉะนั้น ข้อที่น่าจะมั่นใจและตอบได้ดีกว่าก็คือการเพิ่มปริมาตรของโซเวนต์ซึ่งจะทำให้ความเข้มข้นมันลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อ3นะครับเพราะเราก็เลยเห็นได้ว่าเวลาเราพิจารณาเรื่อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือจริงๆแล้วไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทดลองแบบนี้นะครับเราต้องค่อนข้าง คิดรอบด้านนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างจะต้องใช้จินตนาการนิดนึงว่าเฮ้ยเวลาเราทำจริงๆเราเห็นอะไรบ้างนะครับมันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เทลงไปมันจะทับกันลักษณะไหนนะครับมันขึ้นอยู่กับทักษะเลยดังนั้นจริงๆแล้วถ้าโรงเรียนไหนสอนให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ทำแลบเนี่ยมันจะทำให้เราจินตนาการเรื่องพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแลบเป็นส่วนสำคัญมากนะครับสำหรับการเรียนเคมีนะครับคือจะเห็นได้ว่าถ้าเราเคยทำแลบทำอะไรมาเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ มันทำมากับมือไงมันจะเห็น ว่าเราเทลงไปแล้วลักษณะของสังกะสีมันจะอยู่ตรงไหนแต่ไม่ได้ทำนะครับไม่เคยทำแลบมาก่อนก็เลยต้องคิดมากหน่อยว่าเอ๊ะเราเทลงไปมันจะเกิดอะไรพยายามจินตนาการนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆระหว่างการทำการทดลองมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันน่าจะมีการ เกิดอะไรแล้วมันน่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้บท <coughs> อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับมันก็จะยุ่งนิดนึงมันต้องใช้จินตนาการเยอะหน่อยเท่านั้นเองโอเคนะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูอีกข้อหนึ่งซึ่งยังอยู่ในซีรีส์ชุดโจทย์นี้นะครับซึ่งเป็นข้อที่2ละซีรีส์นี้มี2ชุดนะครับไปดูอีกข้อหนึ่งกันครับ